พากันเฮ็ดอีหยังอะ เฮ็ดหยังมาเฮ็ดแล้วแท้ เฮ็ดหยังคือแล้วแท้คนโคราช เฮ็ดหยังคือเฮ็ดแล้ว เฮ็ดนั่นแท้ หึ เอาถามก็บ่ปากว่านี่เฮ็ดแล้วแท้
เดี๋ยวจักหน่อยมันก็แก่น
โอ้ จักหน่อยมันก็แก่น อุ้ย มันสิบ่ 3 มื้อพุ้นบ่ เฮ็ดแล้วบัดนี้แหม คนนี่มันเป็นคนแล้วคักแล้วเนี่ย
3-4 มื้อพุ้นละ
โอ้ย เอาปานนั้นเลย ฝนตกห่ำก็เหลือตั้งแต่
จะได้ตอ
โอ้ย มันจะเป็นตอได้จังได๋เดี๋ยวนี้ เหลือแต่ฮากตั๊ว <laughs> โอ้ย เอาไปหญ้าหม่องใดนี่ หญ้า
หม่องแตก
หญ้าหม่องแตก โอ้โห เนี่ยมันเป็น มันหอยฮาวเนี่ย ถ่ายเอาคนโคราชเพราะ คนโคราช มาเจอกับเมืองเลยเนี่ย
ว่าจะมีเวลาถ่าย เฮ็ดเอกสารหลาย บ่มีเวลาถ่าย
2-3 อาทิตย์นั้น โอ้ย งานหลาย หลายแท้หลายวะ บ่มีความคิดอิหยังเลยนะ มืดไปแปดด้านนะ <laughs> ไปตั้งแต่ขอนแก่นกับเมืองเลย มีเงินอยู่ 8 บาท ฟาดก๋วยเตี๋ยวหมดแอดแลด <laughs> กำลังใจบ่นี่